สวัสดีครับเพื่อน นี่ตัวนี้เขาเรียกกระบอกสาย กระบอกสายตัวนี้ถ้าเราไปซื้อที่ อมร ตัวหนึ่งก็ประมาณสี่สิบกว่าบาท เพื่อน ตัวนี้เนาะ คือถ้าตามอะไร ทั่วไปเขาก็ขายอยู่ในราคา แปดเก้าสิบเนาะถ้าเราไปซื้อถึง อมรก็ตัวหนึ่งก็ประมาณ สี่สิบบาท และไอ้ขดลวด ตัวนี้นะครับผมเป็นของโรงงานเพื่อน ของโรงงานทุกท่าน นี่ มันจะมีฟิวพี่น้องฟิวอยู่แถวนี้ ของโรงงานเขาจะติดฟิวมาให้ นะครับหรือไม่ก็เทอร์โบฟิวเขาเรียกเทอร์โบฟิวพี่น้อง ถ้าเวลามันช็อตเทอร์โบฟิวก็จะขาด นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นขดลวด ซื้อใหม่ไม่ต่ำกว่า ถ้าให้เขาทำใหม่ ไปพันมาใหม่ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบบาท เฉพาะตัวนี้ทุกท่าน แต่ก็บางทีก็ไม่สมควรซ่อมพัดลมรุ่นนี้มันจะเป็น มันคล้ายๆไม่ใช่ทองแดง นะ มันเป็นไอ้วีเนียมพี่น้องเขาชุบมาเฉยนะพัดลมพวกพัดลมจีนพวกอะไรเนี่ยนะยี่ห้อที่ไม่ค่อยดีอ่ะ มาจากต่างประเทศเขาทำมาขายถูกๆท่านผู้ชมไม่อยากแนะนำ ผมไม่แนะนำให้ซื้อพี่น้อง เนี่ยเห็นว่า สีแดงๆสีทองทองเนี่ย พอเวลาเอา อะไรไปขูดออกข้างในก็จะเป็นสีขาวนะครับ มันไม่ใช่แบบทองแดงเนาะพี่น้อง เนี่ยตัวนี้นะ เวลามันช็อตขาดแล้วก็เรียบร้อยไปเลย ทุกท่าน ไม่มีการทำมาใหม่ นะครับผม ขายก็ไม่มีราคานะครับ นี่ไง และตัวนี้ก็เป็น ตัวรับบูท เนี่ยบูทตัวนี้ นะครับ ที่เราเคยบอกว่า นะครับ ว่าเป็นบูทเนาะทุกท่าน เนี่ยจะเป็นตัวนี้จะเสียประจำพี่น้องนี่บูทท่านนี่บูท เนี่ย มันจะมีอยู่สองข้าง อันนี้ด้านหน้าเพื่อนด้านหน้า นะ ตัวนี้เป็นด้านหน้า เนี่ย เขาเรียกบูทด้านหน้ามัน ท่าน เดี๋ยวเราก็จะมี ถ้าเราจะเปลี่ยนบูทเราก็ใช้ มีดหรืออะไรก็ได้เนาะ เรางัดตัวนี้ออกมา เราก็ง้างออกมาแล้วก็ เอาบูทลงเข้าไปแล้วก็ดึงบูทมาแล้วก็เอาตัวนี้มาเปลี่ยน อันนี้เป็นของเก่านะเนี่ยที่เปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยมาก เวลามาซ่อมครับผมไอ้กับผมทีไรผมต้องเปลี่ยนให้ทุกที เพราะผมจะต้องถามว่าพัดลมนี่กี่ปีแล้วเนาะ ถ้าหากว่าพัดลมถึงสองปีกว่า ก็ต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนคือว่าด้านในของบูทเนี่ย มันจะสึก มันสึกหมดนะท่านผู้ชม นะฮะ พอมันสึกหมดปุ๊บทีนี้วางเหล็กกับเหล็ก นะนี่ก็เป็นเหล็กไหม เราไปเจอเหล็กข้างในนี่ จะทำให้ขึ้นสนิมท่านผู้ชม มันก็จะขึ้นสนิมนะ แนะนำให้เปลี่ยนออกเลยตัวนี้นะ งัดขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนมาใหม่ใส่เข้าไปเลยเหมือนของใหม่เลยทีนี้ มันก็ลื่นเหมือนของใหม่นะครับ ตัวนี้ด้านหลัง ด้านหลังของพัดลม เนี่ยด้านหลังของพัดลมตัวนี้ เปลี่ยนเหมือนกันพี่น้องบูทตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน นะ ท่านผู้ชมก็สังเกตดูให้ดี ทำเองได้ซ่อมเองได้ผม อ่าแต่ต้อง ต้องระวังเรื่องบัดกรีเนาะ ระวังเรื่องไฟเท่านั้นเลยครับผม บางคนก็ บัดกรีไม่เป็นทุกท่าน ถ้าไปขายให้คนอื่นเขาเขาก็ซื้อตัวหนึ่งยี่สิบบาท ถ้าเราซ่อมเอง อาจจะไม่ต้องเสียเสีย ค่าบูทตัวหนึ่ง ห้าบาทพี่น้องนี่บูทนี้ตัวละห้าบาท ซื้อตามย่อยๆเขาก็ขายตัวหนึ่งยี่สิบ เราต้องไปซื้อมาเป็นร้อยๆตัวพี่น้อง บูท นะครับ ตัวนี้ด้านหลัง พอด้านหลังมันจะมีกระบอก นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทีละช็อต มันจะมีกระบอกสาย กระบอกตัวนี้ ก็มาติดอยู่ตรงนี้เนาะ เขาเรียกว่ากระบอกสายของพัดลม สายตัวนี้มันก็จะมี ตัวจับนี่ เห็นไหม ตัวรับตัวนี้เนาะ เนี่ย มันก็จะยิงมาจากตัว ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ มันก็จะสายไปสายมาตัวนี้แหละเนี่ยตัวสำคัญ เหมือนกันถ้าไม่อยากให้วิ่งเลยเราก็แกะออกก็ได้เอาแต่ลูกปืนข้างในนี่ เนี่ยมันมีลูกปืนอยู่ในนี้ เนี่ยลูกปืนอยู่ตรงนี้ ถ้าลูกปืนกระเด็นหายมันก็จะไม่สายพัดลมเนาะ นะครับ ก็สังเกตดู ไปเรื่อยๆว่าช่างนงนี่แนะนำละเอียดไหมก็ละเอียด บางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมพัดลม ว่าเป็นกับเทอร์โบฟิวเป็นกับฟิวหาไม่เจอพี่น้อง แต่ถ้า รุ่นใหม่ๆมา นะครับ เดี๋ยวแนะนำเลยนะ ถ้าเป็นรุ่น มาจากโรงงานจะมีเทอร์โบฟิวหมดทุกตัว ท่านผู้ชม นะ เขาจะทำมาแบบ มีเทอร์โบฟิวติดมาทุกตัว แต่ถ้า ตัวนี้ช็อตไหม้แล้วไปทำใหม่จะไม่มี เทอร์โบฟิวนะมันจะไม่มีฟิวเขาจะพันมาอย่างเดียว เขาจะไม่ทำแล้ว นะครับคือช็อตไหม้ก็เปลี่ยนใหม่เลยนะ ถ้ามันช็อตมันไหม้เราก็เปลี่ยนใหม่อย่างเดียวท่านผู้ชม เนี่ยนะครับผม ละเอียดนะครับ ถ้าวิธีการตัดสายไฟ ถ้า ที่ผมแนะนำช่างใหม่ๆ ตัดตรงนี้เลยนะเนี่ยตัดตรงนี้ ตัดประมาณนี้ออกมาซ่อม ออกมาบางทีสายตัวนี้มันสั้น มันไม่ยืดได้มาอย่างนี้เนาะ เราตัดปึ๊ดไปเลย แล้วเราก็มาผ่า มาผ่าปอกเปลือกตัวนี้ ผ่าแล้วไปเลือกตามสีมันนะ อ่าเราก็จะเอาตามสีมาเลย ไม่งั้นมันจะไม่ถูกสีและไม่ถูกเกียร์ของมันเนาะ อ่าท่านผู้ชมตัวนี้ก็ให้อยู่อย่างนี้ นะ เราตัด ออกมาเราก็ต่อเหมือนเดิม วิธีการต่อก็อย่าลืมท่อหดเนาะ ท่อหดตัวนี้เดี๋ยวให้ดู นะ เนี่ยเขาเรียกท่อหด ท่อหดตัวนี้ นะครับผม ต้องใส่ทุกครั้ง นะครับเดี๋ยวมันชนกัน เวลาเราต่อเสร็จแล้วเราเอาไฟแช็กมา จุด มาหลดให้มันหดเข้าไปให้มันจะได้บีบสายไฟเนาะ นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและ ที่ดูคลิปนี้ถ้าสนใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ ช่องนองดอนเมืองด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณ สำหรับคลิปนี้หากท่านชมแล้วมีประโยชน์ก็ นำไปใช้นะครับผม แล้วก็ซ่อมเองได้ ง่ายๆนะครับเสียเงินน้อยนะครับผมขายก็ได้ตัวละ ยี่สิบสามสิบจะขายไปทำไมเนาะซ่อมเอง รื้อไปเลยครับผมเสียช่างมันเสียแล้วก็เอาตัวใหม่มา เนาะเอามานะครับผมไม่ต้องไปเสียดายมันเราขายก็ได้สามสิบยี่สิบเหมือนเดิม ถ้าเรารื้อมาแล้วเรามาเรียนมาซ่อม เราซื้อแต่พวก อุปกรณ์ซ่อมมาก็ไม่เกินห้าร้อยบาทก็ได้ซ่อมแล้วพี่น้องเนาะ โอเคครับผมซ่อมได้ ซ่อมซ่อมไปเดี๋ยวก็เป็นอาชีพของเราซ่อม เอ่อรับจ้างซ่อมพี่น้องได้ตัวละร้อยครึ่งร้อยก็เอาพี่น้องดีกว่าไม่มีงานทำโอเคครับผมขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องบุญหลงมาแล้วด้วยนะครับสวัสดีครับ